สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 18 เมษายน 2563 ครับ ข่าวด่วนครับแต่เป็นข่าวดี ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com ครับก่อนหน้านี้อาชีพก่อสร้าง นักศึกษา นะโดนคัดตกรอบไปแล้วนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ 18 เมษายน 2563 นายลวรณแสงสนิท นะครับโฆษกกระทรวงการคลังได้บอก ใหม่ครับบอกใหม่วันนี้เองว่า อาชีพก่อสร้าง แล้วก็นักศึกษาถ้า มีหลักฐานว่าทำงานจริงเป็นนักศึกษาไปด้วยทำงานไปด้วย ฟังดีๆนะครับ กรณีนักศึกษา เป็นนักศึกษาเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วยมีหลักฐานว่าทำงานเดี๋ยวฟังนะ ส่วนอาชีพก่อสร้างก่อนหน้านี้ก็เช่นเดียวกันกับนักศึกษา ท่านไปลงทะเบียนรับ 5,000 บาท ตกรอบไปหมดแล้วไม่ได้รับสิทธิ์เพราะ อาชีพก่อสร้างไม่อยู่ในเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ 5,000 เพราะ อาชีพยังก่อสร้างยังดำเนินการต่อไปได้เขามีเหตุผลตอนนั้นว่าอาชีพก่อสร้างไม่ได้หยุดก่อสร้างทำนองนี้ ก็หมดสิทธิ์แล้วก็ ไม่ได้รับสิทธิ์ไป เลยนะครับได้รับ SMS ไปแล้วหลายคน ใหม่เลยครับวันนี้ใหม่มาใหม่ฟังครับฟัง 18 เมษายนนายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่านักศึกษาอาชีพก่อสร้าง ให้ ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้ครับ 20 เมษาเขาเปิดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ให้เราเข้าไปลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้เริ่ม 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับอาชีพก่อสร้างและก็นักศึกษาก็ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้ ทีนี้ส่วนจะมีสิทธิ์รับ 5,000 หรือไม่ จะต้องได้รับการ ตรวจสอบ ไปเยี่ยมถึงที่เลยนะครับ ไปเยี่ยมถึงที่เลย เพราะฉะนั้นท่านเตรียมถ้าท่านอยากได้เงิน 5,000 ท่านต้องเตรียมหลักฐานไว้ครบนะครับ 1 ถ่ายรูปไปเลยครับถ่ายรูปตัวเองไว้เลย 2 ถ่ายรูปบัตรประชาชนไว้ 3 ถ่ายรูปบัตรตัวเองคู่กับบัตรประชาชนทำเหมือนกันกับไปเปิดซิมนะครับใครไปเปิดซิม โทรศัพท์มือถือทุกวันนี้เขาจะให้ถ่ายรูปแล้วก็ถือ บัตรประชาชนคู่กันทำเหมือนกันกับเปิดซิมใช้เบอร์ใหม่นี่แหละครับเอาทบทวนใหม่นะครับสิ่งที่ต้องเตรียม 1 รูปตัวเอง 2 รูปบัตรประชาชน 3 รูปถ่ายคู่บัตรประชาชน 4 รูป ทำงาน รูปทำงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ 5 เอกสารของนายจ้าง ต่างๆว่าเคยได้รับทำงานก่อสร้างจริง แล้วก็ได้รับเงินเอกสารการได้รับเงินค่าก่อสร้างนะครับแล้วก็เอกสารการหยุด หรือไม่ก็มีพยานว่านายจ้างเขาหยุดจ้างเราช่วงโควิดนี่เพราะว่าได้รับผลกระทบเขาหยุดงานหยุดอะไรไปทำให้เราไม่มีรายได้ คืออาชีพก่อสร้างถ้าสมมติว่าลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์แล้วเขาไปตรวจสอบท่านถึงที่เลย นะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ส่งตรวจสอบถึงที่ถ้านายจ้างก็ยืนยันว่าหยุดงานประมาณนี้นะครับรับ 5,000 หลังจากทบทวนสิทธิ์นะครับ นักศึกษาก็เตรียมเหมือนกันกับอาชีพก่อสร้างเนี่ยแหละครับเตรียมถ่ายรูปอะไรไว้เหมือนกันเลยทุกอย่างแล้วก็มีหลักฐานว่า ได้รับผลกระทบจากโควิดเคยทำงาน ไปด้วยเรียนไปด้วยต่อมามีโรคโควิดระบาดนายจ้างก็ให้หยุดงานถ้ามีลักษณะการได้รับผลกระทบเช่นนี้สามารถลงทะเบียน 20 เมษายน 63 ทบทวนสิทธิ์เมื่อ เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบท่านนะครับไปเยี่ยมท่านถึงที่มีข้อมูลมีรูปถ่ายถ้าท่านผ่านการตรวจสอบได้เงิน 5,000 นะครับแต่ถ้าท่านไม่ผ่านการตรวจสอบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เงินแต่เบื้องต้นมีข่าวดีให้ทราบว่า มีสิทธิ์ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์แล้วและขอให้ท่านไปเตรียมหลักฐานไว้ดังที่กล่าวไว้มานี้ครับ สวัสดีครับ